ที่ทางแบรนด์ Playboy ก็ เชิญให้โดนัทมาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็เป็น Season of Giving เทศกาลการให้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้มาช้อปปิ้งกันนะครับ เพราะว่าวันนี้มีแบบว่าหลาย ๆ แบรนด์ที่ทำกิจกรรมเยอะมากๆครับ ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกเทศกาลนี้นะครับ
วันนี้เราทำกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็มีมาสัมภาษณ์นะครับ แล้วก็มีไปยืนบูธด้วยอ่าใครที่แบบว่าอยากจะได้สินค้าของแบรนด์ Playboy นะครับ ก็ไปหาโดนัทได้เพราะว่าวันนี้โดนัทอยู่นะครับผม
อย่างอย่างอย่างรอบนี้เป็นคอลเลคชันอะไรครับเพย์บอยที่เราใส่
ก็คอลเลกชันรอบนี้จะเป็น เป็นคอลเลกชันที่ดู casual casual นิดนึงครับ แล้วก็ดูไม่เยอะมาก มีความแบบเป็นสีครีม สีขาว สีดำอย่างเงี้ยครับ ใส่ได้ทุกเทศกาลเลย ใครที่แบบว่าอยากได้คอลเลกชันใหม่ของ Playboy ที่แบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของ Playboy ก็คือจะมีรูปนี่น้องกระต่ายอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็สามารถไปเลือกช็อปได้ครับ เพราะว่าเป็นสีที่แบบใส่ได้ทุกเทศกาลจริงๆ แล้วก็ชุดค่อนข้างจะ match กันง่ายครับผม
เนี่ยคอลเลคชันนี้มีอะไรที่ถูกใจเราบ้าง
เอาจริงๆอ่ะโดนัทชอบชอบความที่แบบเป็นชุดเซตที่แบบเป็นเสื้อกับกางเกงแล้วรู้สึกว่าใส่มันสบายไม่ได้ร้อนมากครับผมก็ใส่จริงๆใส่คนเดียวก็ได้หรือว่าเรามีคนรู้ใจอ่าอยากจะใส่ด้วยก็ใส่ได้เหมือนกัน
เออแล้วอยากใส่คู่ใครไหม
ก็มีอยู่ก็ว่าแบบวันนี้เสร็จงานปุ๊บอาจจะแบบเลือกไปให้สักตัวสองตัวเพื่อแบบเป็นชุดคู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เออ เออแล้วเราเลือกอะไรให้เขา
อ่าจริงๆอ่ะโดนัทชอบเสื้อผ้าชอบเลือกเสื้อให้เพราะว่าอย่างวันเกิดที่ผ่านมาของน้องโฟร์นะเราก็ซื้อเสื้อผ้าให้เขาไปก็เป็นเสื้อที่แบบอ่าเห็นว่าเราใส่แล้วรู้สึกว่ามันใส่สบายแล้วก็สวยก็เลยซื้อไปให้ชุดหนึ่งวันนี้ก็อาจจะแบบพกแบรนด์เพย์บอยติดไปให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถ้าจะเลือกของขวัญให้ใครสักคนหนึ่งแนะนำแฟนๆเนี่ยแฟนๆบอกเฮ้ยพี่โดนัทช่วยแนะนำหน่อยถ้าซื้อของขวัญให้คนรู้ใจอย่างเงี้ยเราควรจะเลือกเป็นอะไร
เอาจริงๆตรงนั้นมองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ เขาชอบแล้วก็เราชอบเป็นสิ่งที่แบบว่าถ้าเขาได้ใช้เขาจะสามารถนึกถึงเราถือว่าเป็นเสื้อผ้าอย่างนี้ใช่ไหมเราเลือกตัวนี้มาเขามองว่าเอ้ยตัวนี้คนสำคัญของเราซื้อให้มันก็จะเป็นแบบสิ่งที่ใส่แล้วมันก็รู้สึกหิวใจเราด้วย
อืม ก็จะฝากแบรนด์เพย์บอยนิดนึงกับงานวันนี้ครับ
ก็ยังไงฝากแบรนด์ Playboy ด้วยนะครับกับเทศกาลนี้นะครับ Robinson Season of Giving นะครับผมก็ยังไงใครที่อยู่ที่นี่หรือว่าอยู่ใกล้ๆนะครับก็สามารถมาช็อปกันได้นะครับผมเพราะว่ามีหลายแบรนด์มากๆเลยให้เลือกช็อปเลือกใช้กันนะครับผมยังไงฝากแบรนด์ Playboy กับคอลเลคชันใหม่ด้วยนะครับ
ไงบ้างนะเห็นว่าซีรีส์ถ่ายทำจบแล้วละครแนวตั้ง
ใช่ก็ตอนนี้มีซีรีส์แนวตั้งนะครับของพี่เติ้ลตะวันอ่าที่เพิ่งถ่ายจบไปคาดว่าน่าจะ on ประมาณปลายปีนี้ประมาณช่วงธันวาครับ
เป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ติวเตอร์กับมาเฟีย
อืม
อ่าถ้าพูดชื่อเรื่องแค่นี้ทุกคนอาจจะแบบเอ้ยมันจะมาเข้าด้วยกันได้ยังไงอ่าแต่มีความที่บอกว่าเราเป็นติวเตอร์ให้เขาแล้วครอบครัวเขาเป็นแก๊งมาเฟียทำให้เราแบบ
เออ
เข้าไปอยู่กับแก๊งมาเฟียที่แบบต้องเจอเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมากมายอย่างเงี้ยครับทำให้แบบว่าสุดท้ายเราได้ใกล้ชิดกันแล้วก็มีความ ความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นมาจากคนที่แบบเราไม่ได้ชอบเขาสุดท้ายกลายเป็นความรู้สึกที่เราแบบชอบเขาขึ้นมาตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยครับ พล็อตเรื่องประมาณนี้เพราะว่าตอนที่โดนัทถ่ายเสร็จรู้สึกว่าสนุกอ่ามีความแบบ romantic comedy อยู่ในเรื่องนี้
ยากครับพอเป็นละครแนวตั้งที่แบบอยู่ๆมันเป็นแบบแพลตฟอร์มใหม่เลย feel แบบใหม่
อืมรู้สึกว่ายากครับเพราะว่าด้วยความที่แบบขนาดเฟรมที่ต้องแคบลงแล้วก็การแสดงสีหน้าที่ต้องแบบชัดมากๆแล้วก็อารมณ์
อืมอืม
inner ที่เราส่งอย่างเงี้ยครับมันต้องแบบ ชัดมากๆไม่งั้นคนดูก็จะแบบงงว่าเอ้ยตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วยความที่ มันสั้นเพราะว่าตอนนึงมีประมาณแบบสองนาทีไม่เกินเนี่ยครับมันก็ทำให้แบบว่า เราต้องกระชับทุกๆอย่างขึ้นอาจจะแบบถ้าเป็นซีรีส์แนวนอนเราอาจจะ take time นานมากแต่ถ้าเป็นซีรีส์แนวตั้งเราก็ต้องกระชับใจความสำคัญมากขึ้น
ปรับปรับตัวยากครับจากแนวนอนเป็นแนวตั้ง
ก็ไม่ยากมากครับรู้สึกว่ามันใช้ ใช้อะไรหลายๆอย่างคล้ายๆเดิมแต่แค่แบบ take time หรือจังหวะหรือว่าสีหน้าอาการอารมณ์อะไรพวกเนี้ยครับมันต้องชัดมากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็รู้สึกว่าเป็นการ challenge ตัวเองเหมือนกัน
เออแต่ว่าสนุกใช่ไหม
สนุกครับถ่ายเสร็จแล้วสนุกมากๆอยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันตอนนี้
แล้วแล้วนักแข่งกับคู่เราเป็นไงบ้างครับวันนี้กับคู่เรามันต้องเฮ้ยต้องอะไรยังไงกดยากกว่าเดิมไหมหรือต้องส่งอารมณ์มากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆด้วยความที่เราสนิทกันมานานมากๆประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วครับรู้สึกว่าเราจูนกันได้ง่ายมากๆอ่าอาจจะแบบว่า
อืม อืม
ต้องกั้นขำซะส่วนใหญ่เพราะว่ามันเป็นแบบ romantic comedy ไงมันจะมีความที่แบบ
เออเออเออ
เฮ้ยเล่นแบบนี้จริงเหรอคือแบบโค้ชก็ส่งมาเล่นใหญ่แล้วก็แบบ ฮึบไว้เราอย่าหลุดนะเราอย่าหยุดเราอย่าหยุดนะต้องแบบฮึบไว้มันมีความสนุกตรงนี้มากกว่าครับแต่เล่นกันแบบสบาย
เออเออ
flow มากๆ
แล้วอย่างอย่างเรื่องนี้ซีนไหนยากที่สุดครับที่เราเข้ากับโฟร์ทนะครับ
ผมว่าเป็นซีนซีนอารมณ์เพราะว่า ซีรีส์เนาะมันต้องมีแบบว่าซีนตลกซีนอารมณ์ซีนหัวเราะซีนทุกๆอย่างให้ครบเพราะว่าซีนอารมณ์อ่ะค่อนข้างจะยากเพราะว่าด้วยความที่กล้องอ่ะเขาจะ close up close up หน้าใกล้ๆแล้วแบบถ้าเราแสดงสีหน้าแล้วแบบเราหลุดขึ้นมาทันทีอ่ะก็ต้อง cut เริ่มใหม่อย่างเงี้ยครับค่อนข้างจะยากนิดนึง
อืมแต่ว่าก็จับคู่จับมือผ่านกันด้วยดี
ใช่ก็จับมือผ่านมาเรียบร้อยครับ
กังวลไหมครับว่าเอ้ยแฟนๆจะแบบเฮ้ยจะเข้าถึงหรือเปล่าในความแนวตั้งแบบของเราอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อตรงนั้นรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ บางคนอ่ะเวลาดูอาจจะไม่ได้เยอะมากอาจจะมีเวลาดูแค่แบบครึ่งชั่วโมงหรือว่าแบบชั่วโมงหนึ่งเราก็อาจจะมาลองเสพละครแนวตั้งที่แบบว่าใช้เวลาดูต่อตอนแค่แบบสองนาทีสามนาทีไม่เกินนี้แบบ
อืม
มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีเพราะว่ารู้สึกช่วงเนี้ยค่อนข้างจะเห็นละครแนวตั้งเยอะเยอะมากๆมาเยอะมากๆรู้สึกว่าแบบเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่แบบเราได้แสดงด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่ง เอ่อความแปลกใหม่ที่ทุกคนอาจจะได้รับชมด้วยครับ
แต่ว่าเราเราเรื่องนี้จะได้รับชมเมื่อไหร่
อ่าคาดว่าน่าจะประมาณปลายปีนี้นะครับ น่าจะเป็น on air ทางไอชีอีครับผมยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
แผนปีใหม่นิดนึงมีแผนไปเที่ยวไหนบ้างยังครับ
แผนปีใหม่ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับกะว่า อาจจะหาคนมาชวนเราอยู่เอ้ย
เฮ้ยจริงเหรอใครอ่ะ
อาจจะเป็นน้องที่ไม่ได้มาวันนี้โอ้โหวันนี้มาออกงานคนเดียวเหงามากๆปกติจะมาด้วยกันตลอด
อืม เออเป็นไงวันนี้
วันนี้ก็
รู้สึกตื่น
ตื่นเต้นที่แบบมาคนเดียว แต่ก็มีความคิดถึงน้องแหละเพราะว่าวันนี้น้องเขาติดถ่ายเหมือนกันเลยไม่ได้มา
อ๋อ
ก็เลยออกงานคนเดียวเลย
เขาส่งกำลังใจมาให้ไหม
ส่งกำลังใจมาอยู่ก็บอกว่าสู้ๆนะพี่วันนี้ผมก็ติดถ่ายเหมือนกันแล้วก็แบบอ่ะสู้ๆเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ต้องแบบ แยก part การทำงานเนาะแบบเรามาตรงนี้น้องก็ตรงนั้นอะไรอย่างนี้
ปกติเราสนิทกันมากไหมครับ
ครับ โอ้เรียกว่าสนิทมากมีอะไรเราก็แชร์กันตลอดครับ
คือมีเรื่องส่วนตัวเราก็จะคุยกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่แบบเราปรึกษากันหรือว่าเรามีอะไรเราก็แชร์กันตลอดแบบปัญหานี้เกิดขึ้นมาเฮ้ยโค้ชก็ทักมาบอกพี่ผมขอคำแนะนำหน่อยได้ไหมว่าแบบถ้ามีอย่างนี้มาผมจะทำยังไงดีอ่าหรือว่าบางอย่างพี่โค้ชพี่อยากจะ
อืม
ขอความเห็นหน่อยว่าถ้าพี่ทำแบบนี้ไปมันจะดีไหมหรือว่าถ้าเราทำแบบนี้ไปมันจะดีหรือเปล่าเนี่ยครับเราก็แชร์กันทุกๆอย่างเลย
เราเรามองว่าอะไรคือความสบายใจที่ทำให้เราสองคนคลิกกันหรือคุยกันมากขึ้น
ผมว่าการที่เราไม่ได้มีกำแพงกั้นระหว่างกันคือเรามีอะไรเราก็สามารถคุยกันได้ทุกๆอย่างเลยคือสมมุติว่าทำงานใช่ไหมสมมุติว่างานวันเนี้ยเราทำมาเสร็จปุ๊บน้องไม่ชอบว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้พี่ทำไม่ดีนะเสร็จงานปุ๊บน้องก็คุยเลยว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้ผมว่ามันไม่ค่อย work นะพี่ลองทำแบบนี้ดูไหมอ่ะเราก็เป็นคนรับฟังกันแล้วก็โอเคพี่รู้แล้วว่าแบบตรงนี้ไม่ดีเดี๋ยวรอบหน้าเราเปลี่ยนใหม่นะ เราก็จะแชร์กันตลอดว่าตรงนี้ดีตรงนี้ไม่ดีนะ
อย่างหนึ่งปีที่ผ่านมาเราเราสองคนเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมบ้าง
รู้สึกว่าเรา เราได้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วเราก็โตขึ้นกันมากๆกว่าตอนที่ได้เจอกันครั้งแรกเพราะว่าตอนเจอกันครั้งแรกเราก็จะคุยกันด้วยความที่แบบเฮฮาเสมออะไรก็แบบคุยไปทางตลกเสมอแต่พอหลังๆมาเราเริ่มคุยด้วยที่แบบทุกอย่างอะเริ่มมีเหตุมีผลเริ่มมองอนาคตมากขึ้นแล้วว่าแบบถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันจะดีนะแต่ถ้าทำแบบนี้ไปมันจะไม่ดีนะพี่เราลองทำแบบนี้ดูดีไหมอืมรู้สึกว่าเรา
อืม อืม
โตไปด้วยด้วยกันมากกว่า
แต่ว่าเราทำให้เราแบบเข้าใจกันมากขึ้น
ใช่ครับส่วนหนึ่งคือแบบเราเข้าใจกันมากๆแล้วแบบคือบางทีแค่เรามองตากันปุ๊บอ่ะรู้แล้วจะทำอะไร
อ่า
อ่าใช่เลย
แต่ว่าทริปปีใหม่นี้ยังไม่มี
ยังไม่มีครับถ้าถ้าเขาไม่ชวนเราก็เราก็ว่างไงเราก็ไปอยู่แล้ว
มีโอกาสให้ ให้เขาพูดถึงใครสักคนหนึ่งชวนเราไปเที่ยวอยากไปที่ไหน
ก็ อยากไปที่ไหนหรอจริงๆอ่ะช่วงนี้หน้าหนาว
เออเออ
อ่าแล้วก็แบบ ถ้าไปขึ้นเขาเห็นหมอกเห็นทะเลหมอกอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นมูดที่ดีๆหน่อยแบบอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปีใหม่ช่วงนี้พี่ก็ยังว่างนะโฟสพี่ก็ยังไม่มีอะไรนะ
เออ เออแล้วพูดเลยเหรอ
ระบุเลยเผื่อบางทีเขาไม่รู้ไงเอ้ยพูดถึงใครหรือเปล่า
เออ เออแล้วอยากต่างประเทศมีแบบว่าอยากไปไหม
ไปต่างประเทศเหรอจริงๆอยากไปญี่ปุ่นเคยคุยกับโค้ชนะโค้ชก็บอกว่า ประเทศที่แบบชอบไปก็คือญี่ปุ่นเหมือนกันเราก็เลยแบบเอ้ยงั้นก็ลองดูไหมเอ้ยอะไรเงี้ยไปสักทริปนึงแต่เห็นล่าสุดเขาส่งแบบส่งคลิปนึงมาแบบเป็น
อืม เออเออ
เป็นแพสักที่หนึ่งที่แบบบรรยากาศสวยๆส่งมาแล้วก็แบบเอ้ยส่งมาทำไมอ่ะคือจะชวนไปหรือเปล่าหรือว่าแบบส่งผิดอะไรอย่างงี้แบบถาม
เออ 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 จะมีโอกาสได้เห็นบ้างไหม
ต้องรอดูครับต้องรอดูถ้าแบบว่าเอ่อตารางงานเราว่างว่างตรงกัน
เออ
อ่าอาจจะได้แบบมีไปสักทริปสองทริปอย่างเงี้ยครับ
เออแฟนๆรอรู้ได้เลย
ได้ครับยังไงก็รอดูนะครับว่าตารางงานเราจะตรงกันไหมจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไหม
เออ เออโอเคสุดท้ายฝากงานวันนี้นิดนึงครับแล้วก็ฝากแฟนๆด้วย
ครับผมก็ยังไงฝากที่นี่ด้วยนะครับ Robinson นะครับผมก็คือมีแบรนด์ที่แบบเยอะมากๆยังไงฝากทุกคนใครที่อยากช็อปแบรนด์ต่างๆก็สามารถมาได้นะครับผมทุกสาขาเลยก็ยังไงไปอย่าลืมไปช้อปปิ้งกันด้วยนะครับ
ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เก็บภาพนิ่งนิดนึงนะ